ถามหลวงพี่มหาดิวว่าเหรียญหลวงปู่คานมีที่มาที่ไปยังไง
เหรียญรุ่นนี้นะฮะรุ่น3ของหลวงปู่ถ้านับแล้วนะครับก็คือรุ่นหนึ่งนี้ออกวัดพระธาตุโพธิ์ทอง แล้วก็มีรุ่นแรก
แล้วมีรุ่นเลขอีก
ต้องเข้าใจอีกนะ
รุ่น
รุ่นแรกวัดพระธาตุโพธิ์ทองแล้วก็รุ่นแรกออกวัดบ้านเกิดหลวงปู่
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ หลวงพี่ไล่ดูอยู่วันนั้นก็มีรุ่นอนันตทรัพย์ถือว่าเป็นเหรียญรุ่น2นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่น3ของหลวงปู่เพราะว่ามีรุ่นแรกสองรุ่น
อืม อืม
ปี60หรือ61นี่แหละตอนหลวงปู่70ปีนะครับ ก็แต่ว่าออกวัดพระธาตุโพธิ์ทองรุ่น1ของครูโสพลเป็นคนออก นะครับอาจารย์โสพลเป็นคนออก
อืม อ๋อครับ
แล้วก็มีรุ่นแรกที่ออกจากวัดบ้านเกิดหลวงปู่รุ่นอนันตทรัพย์ถือว่าเป็นเหรียญรุ่น2แล้วก็ของหลวงพี่เนี่ยรุ่น3บุญหลายฉลองโบสถ์
รุ่นลาย
อันนี้ ไม่นับสิ่งที่เป็นพระกริ่งหรือว่าเป็นพระผงนะครับอันนี้นับเฉพาะเป็นเหรียญนะครับก็เลยตั้งชื่อว่า
อืม
รุ่น3บุญหลายฉลองโบสถ์ เป็น5รุ่นรวมกันเลยก็คือรุ่นชนะจนปลดหนี้ เหนือดวงสมปรารถนาด้านหลังเป็นพระเจ้าบุญหลายนะครับ
อืม
ก็มีหลวงปู่บอกว่าให้สร้างแค่เนื้อเดียว ให้สร้างเนื้อเดียวให้มหาสร้างคนเดียวเด้อ
อืม
ก็ธรรมดาท่านให้สร้าง 20,000 เหรียญ ท่านอาจารย์ก่ำบอกว่าทำไมสร้างเยอะจังหลวงปู่บอกว่าย่านมันบ่พอกัน <laughs> แต่ว่าหลวงพี่มีกำลังแค่10,000 เหรียญนะครับ ก็พยายามที่จะสร้างเป็นแค่เหรียญทองแดงลมมันปู ถามแล้วว่าโยมถ้าทางเหรียญเดียวเนี่ยเนื้อไหนสวยที่สุดเหรียญทองแดงทองเหลืองลมดำมันปู กระกัวเขาบอกว่ามันปูสวยสุดหลวงพี่ก็ทำเป็น2แบบนั่นก็หมายว่า แบบกรรมการฉลองโบสถ์วัดเราวัดท่าศิลาลม1แบบ ก็เป็นเหรียญทองแดงลมมันปู ตรงสังฆาติฝังตะกรุดเสาห้ามหาดีของหลวงปู่คานนะครับซึ่งหลวงปู่อธิษฐานวันขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันเสาร์ตามตำราพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าสุงท่านก็มอบให้หลวงพี่ไปฝัง5,000 ดอก แล้วก็ ประทับทับลายเซ็นหลวงปู่ตรงสังคตินะครับ
อืม
แล้วเหรียญกรรมการจะมีคำว่ากรรมการอยู่ไหล่ขวาพร้อมทั้งโค้ดโบสถ์ แล้วก็ไหล่ซ้ายจะเป็น run number ตั้งแต่ number 1ถึง 5,000 เป็นเลขไทยนะครับนี่คือเหรียญกรรมการ1ถึง
อืม
5,000 ออกวัดท่าศรีลาลม กำหนดเช่าบูชาทำบุญนะฮะ100 บาทตามมติกรรมการไม่ใช่ตามมติหลวงพี่นะครับตามมติกรรมการแค่100 บาท ส่วนเหรียญที่ถวายหลวงปู่
อืม
5,000 เหรียญนั้น เป็นเหรียญทองแดงลมมันปูแล้วบ่าขวาต่อแค่คำว่าแจกนะครับ
อืม
ข้างหลังฝังว่า79 ปี นะครับของหลวงปู่คานออกพ.ศ. 2569 นะครับ ก็หลวงปู่อธิษฐานจิตใหญ่นะครับ ที่อุโบสถวัดท่าศิลารมณ์พร้อมกับดาบตัดลูกนิมิตนะครับใช้คำว่าดาบเพราะว่าไม่ได้ใช้มีดตัดใช้ดาบตัดลูกนิมิต
อืม
20 เล่ม แล้วก็ มีหลวงปู่คานท่านอาจารย์ก่ำแล้วก็หลวงพี่เป็นผู้อธิษฐานจิต โดยเอาลูกศิษย์หลวงปู่บุญมีสายตรงมาอธิษฐานจิตแล้วหลวงปู่พออธิษฐานจิตเสร็จแล้วท่านบอกว่า ดีแล้วคักแล้วสุดยอดแล้ว นะครับก็เป็นอันว่าจบการอธิษฐานทั้งสิ้นซึ่งก่อนหน้านี้
อืม
ท่านพระครูถาวรวุฒิกิจก็คือหลวงพ่อศรีถาวโรซึ่งเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่บุญมีก็มาเจริญนำเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็ เทศในวันนั้นด้วยแล้วก็มีญาติโยมสวดพระคาถาเงินล้านจำนวน108จบในวันนั้นด้วยนะครับก็ถือว่าจะว่าเป็น3
อืม
วาระก็ได้แต่ผ่านพิธีการทุกอย่างจนหลวงปู่บอกว่า
อืม
ดีแล้วคักแล้วสุดยอดแล้วหลวงพี่ก็เลยไม่นำไปให้ครูบาอาจารย์รูปอื่นต่อซึ่งมีที่หลวงปู่บอกที่คิดว่าจะ
อืม
ไปนิมนต์ครูบาอาจารย์รูปอื่นมาร่วมอธิษฐานจิตท่านใช้คำว่าเหรียญของเราไม่อยาก
อืม
จะ รบกวนครูบาอาจารย์รูปอื่น
อืม
เราจะเสกเองท่านว่าไว้อย่างนี้นะครับเหรียญของท่านไม่มีความปรารถนาจะรบกวนครูบาอาจารย์รูปอื่นเราจะเสกเองท่านว่าไว้อย่างนี้
อืม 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 เดี๋ยวนี้หมดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังพอมีให้เช่าบูชาที่วัดท่าศิลารมณ์อยู่นะฮะก็หมดไปเรื่อยๆนะฮะน่าจะหมดไปประมาณ20
อืม
กว่าลังได้
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเหรียญนี้ใช้เงินสงฆ์ สร้างหลวงพี่ก็เลยไม่กล้าแจกนะฮะ
อืม
แม้แต่ตัวหลวงพี่ก็เช่าเอานะฮะในส่วนหลวงพี่นี่ส่วนตัวหลวงพี่ก็เช่าเรื่อยๆแต่หลวงพี่เช่าทีละลัง
อืม
ตอนนี้อยู่ที่หลวงพี่ก็
อืม
4-5 ลังแหละ
อืมครับ
ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ที่ท่านจะอนุญาตให้สร้างอีกนะฮะซึ่งถ้านับจากรุ่นต่างๆเนี่ยน่ากลัวจะประมาณ7 ปีได้ถึงได้สร้างรุ่นนี้นะครับ
ถ้าผมไม่ไปขอท่านคงไม่อนุญาตหรอก
ก็แล้วแต่นะ
<laughs> ก็ขอขอบพระคุณท่านพระมหาดิวพระท่านพระอาจารย์มหาภานุวัฒน์ขันตีเนาะฉายาทางพระ
อภิโรจโนครับ
อภิโรจโนโอ้ ลุงโลดโชติช่วงเนาะ ก็สมกับเป็น สามเณรของหลวงปู่บุญมีเนาะตาพระขาวน้อยเนาะจนบวชมาทั้งหมด20ถ้า
เป็นเณร7 ปีฮะแล้วก็เป็นพระปีที่20พรรษา20แล้ว ฮะ
รวมกัน
แต่ที่อาจารย์บอกไว้ก็ศาลาก็ยังเก็บไว้เพราะว่า
อืม
มีหลวงปู่หลวงตามหาบัวก็มาพักหลวงปู่ล่าก็มาพัก
อืม
และเป็นประวัติที่ท่านอาจารย์ก่ำท่านเล่าให้ฟังนะฮะศาลาก็มีรอยมือรอยเท้าครูบาอาจารย์ก็พยายามบูรณะให้ได้ดีที่สุดนะฮะแต่ก่อนนี้ได้พระราชทานวิสุงคามที่นั่น
อืม ครับผม อืม
ทีนี้มาสร้างตรงนี้นะฮะแล้วก็ขอพระราชทานวิสุงคามใหม่ซึ่งวัดท่าศิลาลมได้2
อืม
ใบ <laughs> พิเศษนะตรงนู้นก็ได้พระราชทานวิสุงคามมาสีมาตรงนี้ก็ได้พระราชทานวิสุงคามมาสีมา
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรับ